คิดว่านะคะสังคมเราทุกวันนี้ ขาดอย่างเดียวคือความซื่อสัตย์นะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกนะคะภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเกษตรหรือว่าอาชีพหรือว่าทุกอย่างมันเอื้อหมดแต่ถ้าคนในชาติอ่ะเบียดเบียนชาติเบียดเบียนสังคมประเทศชาติอยู่ไม่รอดค่ะ ถูกผู้ใหญ่ที่เอารัดเอาเปรียบสังคมนักการเมืองหรือเราทุกคนน่ะไม่จำเป็นต้องนักการเมืองโกงกินชาติแต่ว่าเราทุกคนที่เป็นคนไทยไม่รักษาวินัยหรือว่ารู้สึกว่าชาตินี้ไม่ใช่ของฉันน่ะฉันจะทำอะไรก็ได้ตามที่เขาบอกว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้อย่างเงี้ยคุณครูว่ามันต้องมีวินัยมีความรับผิดชอบฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทุกคนช่วยกันดูแลชาติของเราลูกหลานเราสบายค่ะถ้าวันนี้ทุกคนเนี่ยมุ่งจะกอบโกยเกาะกินนะทุกภาคส่วนของรัฐบาลหรือทุกภาคส่วนของประเทศชาติเนี่ยคุณครูว่าสังคมไทยอยู่ไม่รอดค่ะฉะนั้นเนี่ย เราเริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าซื่อสัตย์กับตัวเราเองไหมซื่อสัตย์กับคนรอบข้างไหมสังคมที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีความสุขนะคะลูกถ้าเกิดลูกซื่อสัตย์กับตัวเองรู้สึกว่าหน้าที่ของความเป็นพลเมืองเนี่ยคืออะไรความรับผิดชอบของตัวเราเองคืออะไรรับรองประเทศนี้ถ้า65ล้านคนมีความคิดแบบนี้ประเทศไทยไม่ต้องมีใครมาสั่งมาสอนว่าต้องทำความดีต้องไม่โกงกินต้องไม่คอร์รัปชันนะคะลูกนะเริ่มจากตัวเราเองก่อน